สรุปความว่า นิพพานมีอย่างเดียว แต่แบ่งมองเป็นสองด้าน ด้านที่หนึ่ง คือนิพพานในแง่ของความสิ้นกิเลส ซึ่งมีผลต่อการติดต่อเกี่ยวข้องกับโลกภายนอก หรือต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ด้านที่สอง คือนิพพานในแง่ที่เป็นภาวะจำเพาะล้วนๆแท้ๆ ซึ่งเป็นประสบการณ์เฉพาะของผู้บรรลุ ไม่อาจหยั่งถึงด้วยประสบการณ์ทางอินทรีย์ห้า เป็นเรื่องนอกเหนือจากประสบการณ์ที่เนื่องด้วยขันธ์ห้าทั้งหมด อนุปาทิเสสนิพพาน คือนิพพานตามความหมายของนิพพานเองแท้ๆล้วนๆไม่เกี่ยวข้องกับขันธ์ห้า สอุปาทิเสสนิพพานคือนิพพานตามความหมายในทางปฏิบัติเมื่อสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตประจำวัน พูดอีกอย่างหนึ่งว่า อนุปาทิเสสนิพพาน คือนิพพานในความหมายที่พระอรหันต์มีนิพพานเป็นอารมณ์ สอุปาทิเสสนิพพาน คือนิพพานในความหมายที่พระอรหันต์มีขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ ที่กล่าวว่า อนุปาทิเสสนิพพาน หมายถึงภาวะของนิพพานเองแท้ๆล้วนๆนั้น ต้องกับมติของพระอรรถกถาจารย์ในคัมภีร์ปรมัตถทีปนี ซึ่งอธิบายว่า อมตะมหานิพพานธาตุเรียกว่าอนุปาทิเสสา ตรงกับภาวะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มีอยู่นะภิกษุทั้งหลาย อายตนะที่ไม่มีปฐวี ไม่มีอาโป ไม่มีเตโช ไม่มีวาโย ไม่มีอากาสานัญจายตนะ นอกจากนั้น อรรถกถาฎีกาบางแห่ง อธิบายความหมายบ้างใช้ถ้อยคำบ้าง อันแสดงให้เห็นว่า อนุปาทิเสสนิพพานตรงกับอนุปาทาปรินิพพาน ซึ่งหมายถึงภาวะของนิพพานที่เป็นจุดหมายในการปฏิบัติธรรมหรือเป็นที่บรรลุสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นอันสนับสนุนคำอธิบายที่ได้แสดงมาแล้ว ในมัชฌิมนิกายอรรถกถา คือคัมภีร์ปปัญจสูทนีกล่าวว่า อนุปาทาปรินิพพานเท่ากับอัปปัจจยปรินิพพาน แปลว่า นิพพานที่เป็นภาวะอสังขตธาตุ และในมัชฌิมนิกายฎีกา อ้างในมังคลัตถทีปนีกล่าวว่า อัปปัจจยปรินิพพาน เท่ากับ อนุปาทิเสสปรินิพพาน จึงรวมความเท่ากับพูดว่า อนุปาทิเสสปรินิพพานเท่ากับอนุปาทาปรินิพพาน และเท่ากับภาวะนิพพานที่เป็นอสังขตธาตุ คือนิพพานตามความหมายของภาวะนิพพานเองแท้ๆล้วนๆดังได้อธิบายแล้วข้างต้น ในอรรถกถาของธรรมบท ของอิติวุตกะและของพุทธวงศ์ ก็ใช้คำอนุปาทาปรินิพพานแทนคำว่าอนุปาทิเสสปรินิพพาน อนุปาทาปรินิพพานนี้เป็นชื่อของนิพพานอีกคำหนึ่งซึ่งน่าสนใจมาก เป็นคำเดี่ยวโดด ไม่ใช้คู่กับใคร มาในบาลีหลายแห่ง และมักใช้เป็นคำแสดงจุดหมายของพระพุทธศาสนา เช่น ภิกษุ เราแสดงธรรมมีอนุปาทาปรินิพพานเป็นประโยชน์ที่หมาย การประพฤติพรหมจรรย์อยู่กับพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เพื่ออนุปาทาปรินิพพานเป็นต้น ตามปกติ อรรถกถาจะอธิบายว่า อนุปาทาปรินิพพาน ได้แก่อัปปัจจยปรินิพพาน คือภาวะแห่งนิพพานที่เป็นอสังขตธาตุ ซึ่งไม่มีเชื้อคือปัจจัยปรุงแต่ง เป็นภาวะที่บรรลุได้แม้ในระหว่างมีชีวิตอยู่ แต่ก็มีอาจารย์อยู่พวกหนึ่งที่เห็นว่า อนุปาทาปรินิพพานแปลว่า ปรินิพพานโดยไม่ยึดมั่น คือไม่มีอุปาทานจึงหมายถึงอรหัตผล แต่มตินี้พระอรรถกถาจารย์ไม่ยอมรับ